เอ้ยเรียบร้อย รับเรียบ ก็โอเคนะครับผมก็สวัสดีสวีดัตน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง
Chihuahua, Salty Chihuahua,
brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม
Salty
Garena Free Fire Thailand เลยนะครับในส่วนคลิปนี้นะครับก็
Chihuahua, Salty
มาสอนรับในส่วนสกินปืนถาวรกันยกเซิร์ฟเลยนะครับมีลุ้นยกเซิร์ฟนะครับไม่ใช่ยกเซิร์ฟนะครับมีลุ้นยกเซิร์ฟแล้วก็ในส่วน ของรางวัลอื่นๆก็จะมีในส่วนกล่องนะครับกล่องสุ่มสกินปืนแล้วก็บัตรสร้างห้องกันไปฟรีๆเลยนะครับกิจกรรมจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูกันเลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง brees Channel กันด้วยนะครับใครที่อยากเข้า Free Fire Max นะครับพี่ก็ทำการสอนลงในช่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็กดเข้าไปดูในคลิปในช่องได้เลยนะครับพี่สอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะครับเวอร์ชัน
Chihuahua,
เก้าจุดศูนย์ นั่นเองที่อัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับทีนี้มาเราเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับก็ ก่อนจะรับของฟรีกันเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพามาดูในส่วน กิจกรรมนะครับที่รับ สกินปืน เอ เอ็น เก้าสี่ Go กันบ้างนะครับว่ารับยังไงนะครับก็กดเข้าไปที่ตรงนี้ตรง rank ตรงนี้เลยนะครับก็จะอยู่ในส่วนโหมด สี่สี่ นั่นเองนะครับจัดลำดับ สี่สี่ นั่นเองก็จะเป็น จากนะครับเปลี่ยนจากปืนลูกซองทองนะครับเป็น เอ เอ็น เก้าสี่ ทองนั่นเองนะครับก็คือกติกาการรับฟรีเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับเล่น rank ถึงโกสามก็ได้รับไปเลยนะครับนี่ก็จะอยู่ในส่วนนี้เลยเห็นไหมเนี่ยนะครับเป็นสกินปืนนะครับผมนี่สกินปืน The Golden เอ เอ็น เก้าสี่ นั่นเองนะครับค่า stat ก็ตามนี้ไม่ถือว่าแรงเท่าไหร่แต่ว่าก็เป็นของฟรีนะครับของนักสะสมนั่นเองนะครับก็อย่าลืมมาเก็บ rank แล้วก็รับของฟรีกันด้วยนะครับทีนี้ เรามาดูในส่วนกิจกรรมอื่นๆกันบ้างนะครับในส่วนกิจกรรม ไอ วอล เนี่ยก็คือจะได้รับในวันที่เจ็ดนั่นเองนะครับตอนนี้ก็มีให้เก็บ นะครับโทเค็นตรงนี้นะครับนี่เก็บไปรัวๆเลยนะครับผมก็คือ ไอ วอล เนี่ยเห็น จี เอ็ม พูดนะครับก็คือใช้โทเค็นทั้งหมดยี่สิบห้าโทเค็นนั่นเองแล้วก็จะมีผ้าปิดปากเข้ามาด้วยนะครับผมก็ใช้น่าจะสิบห้าโทเค็นนะถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับผมก็แลกได้ในวันที่ เจ็ดแล้วก็แปดนั่นเองแล้วก็โทเค็นน่ะจะคูณสามด้วยนะครับอันนี้เป็นโทเค็นดาวดาวหรือเปล่าวะน่าจะใช่นะอ่ะดวงดาวสีฟ้านั่นแหละจะคูณสามในวันที่เจ็ดแล้วก็แปดนั่นเองนะครับส่วนกิจกรรมนะครับรับชุดฟรีๆก็อย่าลืมมาแลกกันด้วยพี่แลกไปครบหมดแล้วนะครับในส่วนตรงนี้ก็คือตอนนี้สามารถแลกได้ปกติแล้วแล้วก็เก็บโทเค็นได้ปกติแล้วนะครับส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ก็จะมีในส่วนกิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรม top up นั่นเองนะครับอยู่ตรงไหนนะพี่ดูก่อน กิจกรรม top up นี่ไงนะครับมาแล้วนะครับเป็น ตัวนี้นะครับนี่เป็นลายนะครับลายยักษ์นั่นเองนะครับนี่ลาย paint ยักษ์นะครับซ่อนเกาะด้วยนะครับเป็นกิจกรรม top up นั่นเองนะครับเติมครบสองเก้าเก้าก็ได้รับในส่วนพิมพ์เขียวฟรีๆหนึ่งอันแล้วก็ลายสักตัวนี้ไปเลยนะครับฟรีๆกันไปเลยนะครับทีนี้ก็ประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่แล้วก็ กิจกรรมอีกหนึ่งที่อัปเดตเข้ามาในส่วนตู้โกใหม่นะครับนี่นะครับเป็นตู้โกตัวนี้นี่เป็นชุดมาใหม่เลยนะครับนี่นะครับ อุ๊ยเดี๋ยวพี่ขอสุ่มก่อนเลยละกันนะครับไป ลุยแบบเร็วๆครับผมเฮ้ยไม่ออกไปรัวๆปึ๊บไม่ออกไป ไม่ออกไป เฮ้ย ไม่ออก เฮ้ย เอ้ยเรียบร้อยรับเรียบร้อยครับผมโอ้โหชุดฟรีครับผมก็อย่าลืมมาส่งกันด้วยนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ รับเรียบร้อยโอเคนะครับผม สำหรับชุดฟรีนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปดูในส่วนกิจกรรมสายฟรีกันดีกว่าว่าเขาจะรับยังไงนะครับสำหรับสกินปืน เอ็ม โฟร์ เอ วัน นั่นเองรับลุ้นรับถาวรกันยกเซิร์ฟเลยนะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ พี เจ สปิน ดอท คอม เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติมห้าร้อยบาทขึ้นไปรับคูณสองก็คือได้รับอีกห้าร้อยฟรีๆกันไปเลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยจำนวน โปรโมชั่นนี้จำนวนจำกัดนะครับเร็วๆเลยนะครับผมพอกดลิงก์เข้ามาแล้วกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับตรงนี้ นะครับ แล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยง่ายๆนะครับผมรอสักครู่โอเคนะพอล็อกอิน Facebook เสร็จนะครับก็กดกลับมาหน้าแรกนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างกดที่เติมเครดิตตรงนี้เลยแล้วนะครับผมแล้วก็โอน wallet ไปที่เบอร์ศูนย์ หก สี่ แปด เก้า แปด ห้า สอง สาม นั่นเองนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับผมแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่โอนไปตามงบน้องเลยแต่พี่แนะนำก็คือเติมห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับเราจะได้ฟรีห้าร้อยเลยนะครับพอโอนเสร็จก็กดตรวจสอบยอดได้เลยเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกนะครับมาทีนี้เดี๋ยวพี่พาไปสุ่ม ไอ ดี ท่าปักธงกันนะครับเขาบอกว่าไม่มีเกลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดูซิว่าจะมีเกลือหรือเปล่าไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในกรงล้อ พี เจ Spin เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มีให้วัดกันสองอย่างเลยก็คือมีเครดิตแล้วก็ ไอ ดี ท่าปักธงนั่นเองนะครับไปเริ่มสุ่มมาเลยดีกว่านะครับครั้งละยี่สิบเครดิตเท่านั้นนะครับมาดูซิว่าครั้งแรกจะออกเลยหรือเปล่านะครับ เฮ้ยสงสัยจะบั๊กจริงว่ะดูดิพี่ได้เรียบร้อยครับผมยินดีด้วยคุณได้รับ ไอ ดี ท่าปักธงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเนี่ย พอได้แบบนี้เสร็จนะครับเรากดโอเคไปได้เลยจากนั้นกดมาที่หน้าแรกนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับผมนี่ตรงนี้นะครับก็กดคำว่าติดต่อได้เลยนะครับมันจะได้ไปหน้าแฟนเพจเขานะครับเราทักไปบอกเขาเลยว่าเราสุ่มได้ ไอ ดี ท่าปักธงนั่นเองเขาจะส่งให้ภายในห้านาทีเลยเป็น ไอ ดี เซิร์ฟไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับรีบๆเลยนะครับโปรโมชั่นรับห้าร้อยบาทฟรีมีจำนวนจำกัดนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนกิจกรรมนะครับสายฟรีกันบ้างนะครับก็เป็นกิจกรรมนะครับ โฟร์เฟส นั่นเองนะครับในส่วนกิจกรรมในส่วนวันนี้นะครับเริ่มตั้งแต่นะครับสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับก็คือรับชมได้ทาง Facebook Garena Free Fire Thailand หรือว่า YouTube Garena Free Fire Free Fire Thailand ได้หมดเลยนะครับก็จะ ดูไลฟ์สดรับของรางวัลนั่นเองนะครับอ่ะโอเคเนาะก็จะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีแต่การรับสกินปืนถาวรเนี่ยก็คือจะเป็นกิจกรรม speed rush นะครับที่จะคั่นในไลฟ์สดนั่นเองนะครับก็จะเป็นกิจกรรมของทีมงานสร้างห้องขึ้นมานะครับผมห้องแบบ ห้องธรรมดานี่แหละสี่สิบแปดคนนะครับคือใครเข้าได้คนแรกเนี่ยจะได้สกินปืน เอ็ม โฟร์ เอ วัน ถาวรไปหนึ่งกระบอกเลยนะครับส่วนอันดับสองถึงอันดับยี่สิบเนี่ยก็จะรับเป็นกล่องสุ่มสกินปืนนะครับสิบกล่องแล้วก็ถัดไปก็คือยี่สิบ อ่า ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบแปดเนี่ยก็จะได้รับในส่วนบัตรสร้างห้องแล้วก็กล่องสุ่มสกินปืนตามนี้เลยนะครับก็แจกกันยับๆเลยใครที่เข้ามาไวสุดก็คือ จะได้ในส่วนสกินปืนถาวรนั่นเองนะครับสำหรับรอบนี้ก็จะเป็นของภาคกลางนะครับนำทีมโดยราชาหล่อเท่นั่นเองหลายๆคนก็คงรู้จักกันดีนะครับผมอ่าแล้วก็มี กิจกรรมนะครับที่อัปเดตเข้ามาอีกหนึ่งในวันที่เท่าไหร่นะวันที่เจ็ดหรือเปล่านะครับเห็น จี เอ็ม โพสต์ไว้ในแฟนเพจนะครับก็คือเป็น ปืนอัปเกรดนะครับของ เอ็กซ์ เอ็ม แปด หรือเปล่าวะเดี๋ยวพี่ขอไปเลื่อนไปดูในเพจก่อนสักครู่นะครับยังไม่ชัวร์นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ จี เอ็ม ได้โพสต์ไว้แล้วแหละนะครับในส่วนไหนนะ เลื่อนดูก่อนเลื่อนดูก่อนนะครับเลื่อนดูในส่วนกิจกรรมก่อนนะครับนี่ครับผมนี่เป็น เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับวันที่เจ็ดสิงหาคมนั่นเองแล้วก็มีการกลับมาของก้ามทองด้วยนะวันที่แปดสิงหาคมบอกเลยว่ายับยับกันแน่นอนสำหรับของแจกนะครับผมแล้วก็ในการแข่งขันเนี่ยรอบชิงก็จะเริ่มขึ้นในวันที่สิบสามสิงหาคมนะครับของแจกบอกเลยว่าเยอะแน่นอนนะครับบอกเลยว่าเยอะแน่นอนสำหรับของแจกที่แจกไปแล้วก็มี สกินปืนตัวนี้สีม่วง แล้วก็ เอ เค นะครับ สี่เจ็ด ลูกซอง ดี แท็ก นะครับแล้วก็ เอ็ม โฟร์ เอ วัน น่าจะเหลือรอบชิงก็น่าจะเป็น สกาชมพูนั่นเองนะครับใครที่ไม่มีสกาชมพูก็รอกันได้เลยสำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับผมเนาะโอเคนะครับสำหรับกิจกรรมวันนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละนะครับเดี๋ยวพี่มารีวิวกิจกรรมอื่นตอนเย็นแล้วกันนะครับใครที่ไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับผมเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ ไม่มีอะไรมากละไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสวัสดีครับ